يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا سلام.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสุขความสันตินะครับจงประสบแก่พี่น้องที่รับชมรายการสลามล้านนานะครับช่วงมองสังคมมุสลิมล้านนาครับผมชุมพลศรีสมบัติครับ
เลิศชัยคำครับ
ครับทุกๆวันอาทิตย์นะครับเราก็มาปะกันนะครับบนหน้าจอยาตีมทีวีแห่งนี้นะครับผม
ครับ วันนี้ก็มีหลายๆกิจกรรมครับนะในช่วงของโควิดในภาคเหนือของเชียงใหม่เฮาครับ
ครับกับสถานการณ์โควิดในยุคปัจจุบันนะครับก็ทำให้พี่น้องเรานะครับก็ต้องอยู่ห่างไกลนะครับการประชุมก็ต้องใช้ conference
ครับ
นะครับลายระบบลาย ลายสิ่งลายอย่างนะครับที่มนุษย์จะคิดค้นมาได้นะครับเนาะเพื่อจะเพื่อการสื่อสารที่มันขาดหายไปนะครับเนาะ
ครับ
ครับไอ้เลิศในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะครับณเวลานี้นะครับทาง
ครับ
นโยบายของคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่ครับมันมีนโยบาย ในการ ป้องกันเรื่องโควิด สิบเก้า ที่จะไหนครับผม
ครับก็คงจะช่วงนี้ก็คือมัสยิดแต่ละแต่ละที่แต่ละชุมชนก็คงต้องงดกิจกรรมหลักก็คือเรื่องละหมาดญุมอะห์เว้นแต่เจ้าหน้าที่หลักๆแต่แต่ที่ทำหน้าที่เรียกร้องเชิญชวนกันอาซานเนาะ
ครับ
แล้วก็มีบุคคลสักสองสามคนครับเนาะทำให้มัสยิดมีอามานมีการละหมาด พ่องนิดหน่อยครับผมเนาะปัจจัยไปรวมตัวกันแต่แต่ว่าว่าครับผมครับ
ครับขอบคุณครับพี่น้องครับก็ต้องระมัดระวังตัวตัวนะครับช่วงนี้ทางรัฐบาลก็ มีวัคซีนนะครับที่จะมาฉีดให้กับพี่น้องนะครับท่านใดที่สะดวกที่จะไปฉีดวัคซีนนะครับก็แนะนำนะครับแนะนำให้ไปฉีดได้ถ้ามีโอกาสก็ไปฉีดนะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆมันก็มีภูมิคุ้มกันมันจะกี่เปอร์เซ็นต์จังหวะนะครับขอให้เขาได้ฉีดได้ป้องกันตัวเก่าไว้ก่อนนะครับจากสถานการณ์โควิดนะครับซึ่งแพร่ระบาด
ครับ
ไปทั่วนะครับทั่วประเทศแล้วตอนนี้นะครับก็ว่าเชียงใหม่เราก็ถือว่าเป็นพื้นที่เฝ้าระวังสูงสุดเหมือนกันนะครับเนาะ
ครับ ครับ
ก็ตั้งสภาเครือข่ายช่วยเหลือเพื่อมนุษยธรรมนะครับสำนักจุฬาราชมนตรีนะครับซึ่งก็ แบ่งเครือข่ายมาไว้ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับโดยมีคุณลาติฟานะครับสิมารักษ์นะครับ
ครับผมครับ
เป็นผู้รับผิดชอบในสภาเครือข่ายในพื้นที่ภาคเหนือนี้นะครับ วันนั้นคุณเลิศชัยคำนะครับก็ได้มีโอกาสไป ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้บอกว่าทางเครือข่ายนะครับเข้าไปทำอย่างพ้องครับผม
ครับก็ตอนนี้ก็ในเรื่องของบางพื้นที่ที่มีการฉีดวัคซีนเราก็ได้เอาน้ำไป สนับสนุนเปิ้ลครับเนาะในเรื่องของการให้ความสุขสบายกับเจ้าหน้าที่เปิ้ลครับผมครับและผู้ที่มาฉีดวัคซีนครับผมรวมทั้งไปเยี่ยมวัดหลวงของดอยสะเก็ดครับผมเรื่องของการเอาผ้าแมสเจลแอลกอฮอล์เนาะเอาไปให้กับสามเณรเปิ้ลเลยครับผมครับ
ครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการอยู่ร่วมกันในสังคมผู้วัฒนธรรมนะครับ
ครับ
ที่มีการเอื้ออาทรซึ่งกันและกันนะครับบอกว่าจะเป็น
ครับ
คนไทยพุทธคนมุสลิม
ครับ
จะเป็นวัดเป็นวานะครับเราก็ไม่ได้ละเลยในสิ่งเหล่านี้นะครับก็ทำการดูแลช่วยเหลือหยิบยื่นกันไปนะครับแบ่งเบาภาระกันไปนะครับครับครับ
ครับ ครับผม ใช่ครับครับรวมทั้งได้มีการเอา ชุด พี พี อี ครับเนาะไปคือกับเจ้าที่ของโรงพยาบาลนครพิงค์จังหวัดเชียงใหม่ของตัวเองครับผมครับ
โอ้มาชาอัลลอฮ์ครับผมก็ถือว่าเป็นงานขับเคลื่อนของสภาเครือข่ายนะครับช่วยเหลือมนุษยธรรมของสำนักจุฬานะครับที่
ครับผมครับ ครับ ครับผมครับ
ทำงานกันอย่างต่อเนื่องนะครับก็ต้องชื่นชมในจุดนี้ด้วยนะครับ
ครับ
ครับถือว่าเราเป็นส่วนหนึ่งนะครับในสังคมที่ได้ดูแลซึ่งกันและกันนะครับผมไอ้เลิศ
ครับ
วันนี้ครับเป็นช่วงของกิจกรรมของสถาบันเรียนรู้อิสลามนะครับ
อืม
ตอนนี้เราก็ได้คุณอุสนานะครับซึ่ง คลิปนี้นะครับเราถ่ายมาเมินแล้วเมื่อครั้งเมื่อที่ทาง สถาบันเรียนรู้อิสลามจัดค่าย
อ๋อครับ
นะครับก่อนยุคโควิดนะครับก่อนช่วงโควิดนะครับก็เป็นคลิปที่ว่าคนดูค่อนข้างจะเยอะมากนะครับ
ครับครับ ครับครับครับ
ก็เลยอยากจะให้พี่น้องนะครับได้ชมก็คือ คุณฮุสนานะครับเป็นคนผู้ที่ถ่ายทอด โดย ตนเองนะครับก็เชิญรับชมครับผม
الإسلام على خمس خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อืม ชื่อฮุสนาค่ะฮุสนาเป็นชื่ออาหรับหลังจากที่มาเข้ารับอิสลามแล้วค่ะ ส่วนชื่อจริงนี่ชื่อเบญจวรรณนามสกุลศรีวรรณค่ะ เป็นคนลำปางค่ะ แต่ว่ามาเรียนที่เชียงใหม่แล้วอยู่เชียงใหม่มา ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ ก่อนหน้าที่จะมาเข้ารับอิสลามนี้เป็นคริสเตียนค่ะ ตอนที่เป็นคริสเตียนก็แสวงหาพระเจ้ามาโดยตลอด แต่ไม่ไม่พบพระเจ้าอย่างที่คิดไว้ คือการพบพระเจ้าคือการมีสันติสุขนะคะ เอ่อจนกระทั่งมีโอกาสได้เข้ามาศึกษาอิสลาม แล้วก็เปิดใจเข้ารับอิสลามค่ะ ตอนนี้เข้ารับอิสลามมาได้สี่ปีแล้ว เอ่อ หลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกว่า ทำไมต้องเปลี่ยนศาสนา ทำไมต้องมาศึกษาอิสลาม เอ่อแล้วศาสนาเดิม คือมันมันเป็นเรื่องอย่างนี้นะคะว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยอยากจะรู้นะคะว่าสิ่งนี้ดีจริงหรือเปล่า เราต้องเข้ามาศึกษาเต็มตัวค่ะ เอ่อหลายๆคนเนี่ยเข้ามาศึกษาอิสลาม ชอบอิสลาม รู้ว่าอิสลามดีแล้ว แต่ไม่กล้าที่จะเข้ารับอิสลาม เพียงเพราะว่าอาจจะกลัวผลกระทบจากคนรอบข้าง หรือว่ากลัวผลกระทบจากสังคม หรือการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไป นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเด็นที่เรียกว่าอิสลามโมโฟเบียในขณะนี้ อยากจะหนุนใจนะคะว่าไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าเราอยู่กับอัลเลาะห์ อัลเลาะห์ดูแลเราอยู่ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเรามาศึกษาแล้วเราเปิดใจแล้วเนี่ยนะคะ อย่ามัวรีรออย่าชักช้าค่ะ ให้ตัดสินใจที่จะมาเข้ารับอิสลามเลยค่ะ เพราะว่าเรื่องของการที่จะเข้ารับอิสลามเนี่ย มันก็คือเรื่องที่ต้องตัดสินใจจริงๆอย่างเรื่องนึง มันเหมือนการที่เราจะเปลี่ยนชีวิต เหมือนการที่เราจะมีคู่ครอง เหมือนกับการที่เราจะซื้อบ้านซื้อรถหรือทำงาน เป็นเรื่องใหญ่เรื่องนึง แต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรอะชีวิตของเรา ครอบครัวของเรา ถ้าเราเป็นคนใหม่ เป็นคนแรกๆในตระกูลในครอบครัวของเรา เรายิ่งต้องรีบเข้ารับอิสลามค่ะ เพราะมันแปลว่าเราเป็นคนแรกที่จะนำการอวยพรจากพระเจ้าจากอัลเลาะห์มาสู่ครอบครัวของเรา ดังนั้นแล้วเนี่ยอยากจะหนุนใจนะคะว่า เข้ามารับอิสลามเลย เข้ามาเต็มตัวเลยให้เราได้ละหมาดจริงๆ ได้พบกับพระเจ้าได้พบกับอัลเลาะห์จริงๆเลย ถ้าสมมุติว่าเข้ามาแล้วแล้วพบว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่หนทางไม่เห็นเจออัลเลาะห์เลยอัลเลาะห์ไม่มีจริง เราก็กลับไปใช้ชีวิตอย่างเดิมได้นะคะ สำหรับเรื่องสุดท้ายที่อยากจะพูดคือเรื่องของเอ่อ เรื่องของการผลกระทบจากคนรอบข้างหรือที่เรียกว่าอิสลามโมโฟเบียเนี่ย เอาเข้าจริงๆนะคะ คนเนี่ยเขากลัวเนี่ยเพราะว่าเขาไม่รู้จักอิสลาม เขาคิดว่าอิสลามเนี่ยฆ่าคนแล้วได้เข้าสวรรค์ เขาคิดว่าอิสลามเป็นพวกหัวรุนแรง คือเขาไม่ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับอิสลามเลย เขาได้รับจากข่าวมา แต่ว่าเมื่อเขามาเห็นเรามาเห็นตัวตนของเรา เราได้แสดงออกว่าอิสลามที่แท้จริงเป็นอย่างไรนั้นน่ะ ในทางตรงข้ามค่ะ เขาจะชื่นชม เขาจะสนใจ เขาจะสอบถาม และที่สำคัญคือเขาอาจจะมาเข้ารับอิสลามกับเราอีกคนหนึ่งก็ได้ นั่นจะเป็นสิ่งที่ดีกว่าไหมคะ ถ้าหากว่าคนในโลกนี้ปฏิบัติตามหลักการอิสลามจริงๆเนี่ย มันก็จะเป็นโลกแห่งสันติสุขจริงๆนะคะ ค่ะ ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะ
ครับพี่น้องครับอันนี้ก็เป็นแหมหนึ่งมุมมองนะครับเอาว่าเป็นมุมมองนะครับเป็นมุมมองของผู้ที่มาเข้ารับนับถือศาสนาอิสลามนะครับซึ่งแล้วแต่คนนะครับเรื่องเนาะว่า
ใช่ครับ ครับผมครับ
จะคิดกันอย่างไรนะครับนะจะมองอิสลามอย่างใดแล้วแต่การที่จะมองผ่านนะครับผม
ครับอืม ครับ ยิ่งคุณฮุสนาแล้วมีไอ้อย่างที่น่าสนใจมากมายเลยครับผม
ใช่ครับแกเป็นเป็นหญิงที่ค่อนข้างจะ
เนาะ
ยึดมั่นถือมั่นนะครับทั้งวันนี้นะครับแกก็ยังอยู่ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับผม
ครับ ครับ
ครับอันนี้ครับ มันมีจังหวัดหนึ่งนะครับอยู่ในภาคเหนือเหมือนกันนะครับแต่ไม่ใช่โซลานนานะครับเป็น จังหวัดพิจิตรนะครับ
พูดว่าตอนล่างนะครับนั่นวะหรือว่าตอนบน
ตอนตอนล่างนะครับตอนล่าง
<laughs> ตอนล่างครับผมโอเค
ครับก็ถือว่าเป็นจังหวัดหนึ่งนะครับเป็นเป็นท้องว่าเมืองสารวันเนาะ
ครับ
เมืองจระเข้นะครับซึ่งเราเคยไปแอวกันหลายเตื้อแล้วนะเลยนะ
<laughs> จระเข้ อ๋อใช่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 
ครับผมเพราะฉะนั้นเราก็มีโอกาสได้ไป
ครับ
เยี่ยมเยี่ยมท่านอิหม่ามปรีชาเย็นใจนะครับก็ได้มีโอกาสถ่ายบรรยากาศ
ครับใช่เออ
ของมัสยิดนะครับแล้วก็ได้อู้คุยกับอิหม่ามปรีชาเย็นใจนะครับซึ่งท่านรับผิดชอบอยู่นั้นนะครับ
อืม ครับ อืม
เราจะเห็นว่าสังคมมุสลิมในในพื้นที่ภาคเหนือนะครับก็
อืม
จะอยู่กับชุมชนสังคมนะครับพยายามที่จะทำสร้างความเข้าใจพยายามที่จะ คือเพิ่นได้เข้าใจอิสลามแล้วก็คนมุสลิมก็เป็นที่ยอมรับในพื้นที่นั้นๆนะครับก็
ครับ
มีส่วนได้ไปร่วมกับทางราชการนะครับในส่วนศาสนิกสัมพันธ์นะครับ
ใช่
ในส่วนต่างๆที่จะมีโอกาสได้ช่วยเหลือประชาสัมพันธ์จังหวัดนะครับก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดพิจิตรนะครับ
อืม
เราลองไปชมนะครับว่า พื้นที่ของจังหวัดพิจิตรนะครับการที่มีมัสยิดเดียวนะครับเขาอยู่กันอย่างใดและเขามีวิธีการ ต่อยอดในในการอยู่ร่วมกับสังคมพหุวัฒนธรรมนี้เช่นไรนะครับลองลองไปติดตามครับผม
ครับ
يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك.
จังหวัดพิจิตรอยู่ในบริเวณภาคเหนือตอนล่างของประเทศไทยอยู่ห่างจากกรุงเทพโดยทางรถยนต์ สามร้อยสี่สิบหก กิโลเมตร จังหวัดพิจิตรแบ่งการปกครองออกเป็น สิบสอง อำเภอ โดยทั่วไปจังหวัดพิจิตรเป็นที่ราบลุ่มส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทางเกษตรเป็นภาคการผลิตหลักรองลงมาก็ได้แก่อุตสาหกรรมการค้าส่งการค้าปลีกและการบริการ ผลผลิตที่สำคัญได้แก่ข้าวโพดถั่วเขียวและการประมง ในจังหวัดพิจิตรมีมัสยิดแห่งเดียวชื่อมัสยิด ดียาอุนอิสลามตั้งอยู่ถนนสาหลวงตำบลในเมืองอำเภอพิจิตรจังหวัดพิจิตร อิหม่ามปรีชาเย็นใจซึ่งเป็นการนำในการประสานงานกับหน่วยงานเอกชนภาครัฐเป็นบุคคลมุสลิมท่านหนึ่งที่ได้รับการยอมรับในจังหวัดพิจิตรมุสลิมในจังหวัดพิจิตร เล่าต่อๆกันว่ามุสลิมรุ่นแรกที่อพยพเข้ามาในพิจิตรมาจากปากีสถาน ประมาณ แปดสิบ ปีที่แล้วและรุ่นที่สองมาจากจังหวัดอยุธยาเกือบ เจ็ดสิบ ปีนอกจากนั้นมาจากจังหวัดทางภาคใต้ของประเทศไทยและกระจายอยู่ตามอำเภอต่างๆของจังหวัดพิจิตร ส่วนอาชีพของพี่น้องมุสลิมในจังหวัดพิจิตรส่วนใหญ่ก็จะค้าขายเลี้ยงสัตว์เช่นขายเนื้อวัวขายไก่ขายพริกแกงขายอาหารและเลี้ยงแพะเลี้ยงวัวท่านอิหม่ามปรีชาเย็นใจอิหม่ามมัสยิดกล่าวถึงความเป็นมาของมัสยิด
จังหวัดพิจิตรก็มีพี่น้องมุสลิมประมาณ ที่จดทะเบียนแล้วก็ประมาณสามร้อยแล้วก็ที่พี่น้องที่ต่างถิ่นมาร่วมก็ประมาณสี่ห้าร้อยคนครับ ก็เริ่มก่อสร้างมาก็เมื่อปี สองพันห้าร้อย ยี่สิบหก เริ่มก่อสร้างแล้วก็ มาเปลี่ยนแปลงเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก แล้วมาเสร็จ สองพัน ห้าร้อยสี่สิบแปด โดยท่าน จุฬาราชมนตรีมาเปิดมัสยิด ก็มัสยิดก็ได้ดำเนินการกิจกรรมในเรื่องของศาสนาก็มีการอบรม มาอยู่ช่วงหนึ่งมาประมาณ หกเจ็ด ครั้ง แล้วก็มาตอนหลังนี้เยาวชนของเรานั้นได้เติบโตขึ้นไปแล้วเราก็มีการเรียนการสอนเป็นเพียง เด็กไม่กี่คนที่อยู่ที่นี่เป็นรุ่นหลัง แล้วก็กิจกรรมในเรื่องของด้านการพบปะกับทางราชการก็มี หน่วยงานราชการเข้ามาให้ความร่วมมือไม่ว่าจะเป็นเทศบาล โดยท่านนายกอบจ จังหวัดพิจิตรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรท่านชาติชายเจียมศรีพงศ์ก็มาสนับสนุนในช่วงกิจกรรมเด็กอยู่พักหนึ่งมาช่วงหลังนี้เราก็ขาดในเรื่องกิจกรรมไปแต่มีการเรียนการสอนที่มัสยิด ส่วนหน่วยงานราชการอื่นที่เข้ามาก็มีมาเยี่ยมเยียนก็มี ของเทศบาลเทศบาลก็ได้สนับสนุนโครงการในเรื่องการอบรมของเด็กคือสอนศาสนา ก็ได้ร่วมกิจกรรมกันมาตลอดแล้วก็ เราก็มีส่วนร่วมในเข้าเรื่องงานเกี่ยวกับพระราช ถวาย ถวายพระพร เราก็จัดกิจกรรมที่มัสยิด ตลอด
สำหรับความร่วมมือกับหน่วยงานของภาครัฐและการอยู่ร่วมกันของผู้คนในพื้นที่พี่น้องมุสลิมก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุข
เราอยู่ร่วมกันอย่างอย่างสันติสุขครับมีการไปมาซึ่งการและการประสานระหว่างสภาวัฒนธรรมจังหวัด แล้วก็มีการไปประชุมก็มีข้อมูลแลกเปลี่ยนหลายๆอย่างครับเพราะเราทำมาตลอดพอดีผมเป็นกรรมการสภาวัฒนธรรมจังหวัดด้วยก็เลย ได้มีโอกาสเข้าไปร่วมงานก็สภาวัฒนธรรมตลอด ส่วนพี่น้องในพื้นที่ก็มีส่วนร่วมมาร่วมกิจกรรมตลอดเวลาเขามาเชิญมาก็มาร่วมกันตลอดเพราะเราต้องการการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะมีความสุขเอื้ออาทรต่อกันเราไม่ใช่ว่าเอาในเรื่องศาสนามากีดกั้นศาสนาคือต้องการให้คนรวมกันให้มีความสันติสุขเกิดขึ้นในสังคมมุสลิมในจังหวัดพิจิตรครับ
การเคลื่อนย้ายอพยพเป็นวิถีของมนุษย์ซึ่งพี่น้องชาวไทยมุสลิมที่นับถือศาสนาอิสลามก็ไม่ต่างกันเป้าหมายเพื่อชีวิตที่ดีกว่าด้วยประสงค์ความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สินสำคัญเหนืออื่นใดจะรักษาศาสนาที่ติดตัวมาให้มั่นคงอย่างไรมัสยิดจึงเป็นปัจจัยสำคัญในการเป็นฐานเพื่อรวบรวมผู้คนที่มีความเชื่อเหมือนกันทำรงรักษาศาสนาที่ตนเองนับถือส่งต่อคนรุ่นหลังต่อไปอินชาอัลลอฮ์ รายงานโดยชุมพลศรีสมบัติครับอันนี้ก็เป็นแห่ง หนึ่งเรื่องราวนะเลยเนาะ
อืมประทับใจครับ
หนึ่งเรื่องราวของพื้นที่จังหวัดพิจิตรนะครับซึ่งหลายๆท่านนะครับหลายๆท่านก็คงจะเคยไปหรือหลายๆท่านก็คงไม่เคยรู้ว่าจังหวัดพิจิตรนะครับมีมัสยิดนะครับผม <laughs> ก็เราก็จะได้เห็นกระบวนการทำงานของท่านอิหม่ามของผู้นำในพื้นที่แล้วก็เรื่องราวประวัติศาสตร์นะครับโดยย่อโดยสังเขปนะครับของ
ครับ
จังหวัดพิจิตรไปนะครับผมเรื่องเรื่องราวนะครับของพี่น้องมุสลิมในพื้นที่ภาคเหนือซึ่งเป็นมุสลิมกลุ่มน้อยนะครับใน พื้นที่ต่างๆนะครับว่าเขามีการปรับตัวอยู่ร่วมกับสังคมอย่างไรนะครับผม ก็เป็นช่วง ฮาลาลล้านนานายใหญ่เนาะวันนี้รายใหญ่เขาว่าเราจะไปไปที่ไหนดี
อืม ครับก็มีหลายๆที่ครับแต่ว่าช่วงนี้ก็มีโควิดด้วยเนาะครับผมก็อาจจะแนะนำอยู่ครับผมเนาะครับต้องแนะนำ
ครับผม ครับอ่าช่วงนี้หลายๆร้านอาจจะปิดไปนะครับก็
ครับ
ร้านน้องเหมยนี่ก็มีโอกาสไปกินก่อนช่วงโควิดนะครับเนาะ
ใช่ใช่
ก็ถือว่าเป็นข้าวซอย เจ้าเก่าแก่เจ้าหนึ่งนะครับที่เป็นข้าวซอยต้นตำรับจริงๆนะครับผม
ครับ ครับ
ก็อยากจะให้พี่น้องนะครับได้เห็นวิถีการค้าการขายนะครับของพี่น้องมุสลิมครับและเช่นเดิมครับพี่น้องครับพี่น้องท่านใดนะครับที่มีความสนใจนะครับใหญ่เนาะ
ครับ
สนใจที่อยากจะประชาสัมพันธ์ร้านอาหารร้านค้าหรือธุรกิจตรงตัวเก่านะครับ
ครับ
ก็สามารถประสานมาทางเครือข่ายสื่อมุสลิมเชียงใหม่ได้นะครับทางเรายินดีจะ ให้การอนุเคราะห์หรือว่าจะให้ การดูแลพี่น้องนะครับขอให้พี่น้องแจ้งมานะครับเราก็จะ ช่วยดำเนินการไปกินข้าวซอยเลยดีกว่านะครับไปไปเลยครับผมใกล้ๆไปเลือดแต่น่าเลือดเนาะ
<laughs> ไปเลยครับไปเลย ครับใช่ครับใช่ครับ
ไปเลยครับผมครับ
สาระครับเชิญครับ
ताजदारे हरम ऐ शहंशाह दी, ताजदारे हरम।
อัสสลามุอะลัยกุมครับวันนี้เราจะพาไปกินข้าวซอยที่หมู่บ้านสันตินะครับข้าวซอยน้องเหมยนะครับ ก็จะไปชิมรสชาติดูครับว่า จะรสอร่อยขนาดไหนนะครับวันนี้ก็เป็นสี่แยกบกคกศรีวิไลนะครับเราก็ต้องข้ามสี่แยกบกคกศรีวิไลไปนะครับ ไปถึงหน้าหมู่บ้านสันตินะครับ พอถึงป้อมร่องคุณนะครับก็เลี้ยวซ้ายมือเข้าไปเลยนะครับก็เลี้ยวหมู่บ้านสันตินะครับเนาะ นี่มีป้ายหมู่บ้านสันตินะครับแล้วก็เลี้ยวเข้าไปทางขวาพอมาถึงสุดซอยนะครับก็เลี้ยว เลี้ยวซ้ายนะ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายไปนิดเดียวนะครับก็เลี้ยวขวานะครับก็ถึงร้านแล้วครับ ครับถ้าพูดถึงข้าวซอยเชียงใหม่นะครับก็มีด้วยกันหลากหลายร้านนะครับล้วนแข่งขันกันด้วยฝีมือรสชาติดั้งเดิมด้วยแล้วนะครับยิ่งมีเสน่ห์ ข้าวซอยที่นี่ครับก็เป็นแหมร้านนึงนะครับที่มาแนะนำการกินนะครับผม รสชาติสไตล์แบบจีนยูนานโบราณมีทั้งข้าวซอยกะทิสดรสชาติกลมกล่อม ทั้งปลาปลาน้ำข้นน้ำใสนะครับสูตรของป้าเถาที่ถ่ายทอดมาจากบรรพชน ซึ่งได้ความ คงที่ของสูตรเฉพาะร้านนะครับ
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ ฝากร้านข้าวซอยใหม่ๆนะคะข้าวซอยป้าเถาแต่สมัยช้างคานนะคะ อ่ารสชาติข้าวซอยของเราจะเน้นที่น้ำซุปนะคะ น้ำซุปเราจะเป็นสไตล์ของบ้านเราเอง แตกต่างจากที่อื่นนิดนึง <laughs> ค่ะว่างๆไว้มาชิมกันนะคะ อยู่หมู่บ้านสันติค่ะสันกลางนะคะ
อืม
ค่ะ ตรงเข้ามาทางสุเหร่าดารุสลาม ตรงมาสุดซอยนะคะจนบังคับเลี้ยวซ้าย อ่าร้านจะอยู่ขวามือซอยแรกนะคะ
แล้วความแตกต่างของเขากับของที่อื่นนั้นเป็นแตกต่างกันอย่างไร
อ่ามันมันเป็นรสชาติต่างกันนิดหน่อยนะคะ สไตล์ไข่สไตล์มันเนาะมันจะมีรสชาติที่ต่างไปหน่อยนึงค่ะ
ครับผม
ของเขาจะไม่ได้เน้นกะทิเข้มข้น ค่ะ ของเขานี่จะไม่ได้เน้นชูรสเลยนะคะกินไปคอมาแห้งนะคะ
อืม
เพราะว่าที่บ้านก็ทำกินกันเองประจำอยู่แล้วเนาะแล้วรสชาติก็จะเหมือนที่บ้านกินเลยผักเขาล้างอย่างดีนะคะ
ครับฟังจากปากเจ้าของร้านแล้วนะครับก็น่าไปแวะชิมนะครับข้าวซอย รสชาติอร่อยนะครับเอาเป็นว่านะครับ หิวหรืออยากกินข้าวซอยนะครับหรือเมนูปลาปลานะครับก็แวะมาที่ร้านน้องเหมยนะครับ ในหมู่บ้านสันตินะครับเลี้ยวซ้ายเข้าป้อมตำรวจร่องขุ่นนะครับเข้าหมู่บ้านสันตินะครับ ก็ตามนั้นเลยครับตามในคลิปนะครับที่บอกให้นะครับก็รสชาตินะครับก็เป็นที่ รับรองรับประกันนะครับก็ยังไงก็แวะมาชิมกันนะครับข้าวซอยน้องเหมยนะครับหมู่บ้านสันติ ชุมพลศรีสมบัตินะครับรายงานครับพี่น้องครับก็ได้ชิมกันแล้วนะครับข้าวซอยนะครับอย่างน้อยๆไม่ได้กินด้วยปากไม่ได้ก็กินด้วยกับใจด้วยกับตานะครับเนาะ
ครับครับ
อิ่มตานะครับอิ่มใจนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับผมยุคนี้นะครับเป็นยุคโควิดนะครับที่ทุกคนก็ต้องดิ้นรนขวนขวายกันนะครับเนาะ
อืม อืม
ก็ เหมือนเดิมนะครับพี่น้องเราคงจะต้องช่วยกันดูแลซึ่งกันและกันนะครับเนาะใหญ่
ครับ
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องทำมาหากินครับเนาะครับ
ครับ
เราก็ต้องพยายามช่วยกันรณรงค์ประชาสัมพันธ์ร้านไหนมีไอ้อย่างอย่างใดมาอย่างใดครับ
ครับผม ในในช่วงนี้นะครับพี่น้องครับในช่วงนี้นะครับเราก็สิ่งที่เราต้องระวังที่สุดก็คือ
ครับ อืม
การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นะเลยเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผมมันก็ต้องระวังนะครับ หยุดเชื้ออยู่บ้านนะครับบางครั้งอยู่บ้านมันก็ไม่ได้ทำมาหากินอะไรอย่างเนาะให้เลยเนาะ
ครับผมครับอืม
บางทีมันก็ต้องด้วยความจำเป็นนะครับเนาะ
ครับอืม
ก็ต้องออกจากบ้านจากจองไปนะครับเพื่อจะ
อืมอืม
ไปหาริสกีหน้าแผ่นดินของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเนาะจะมานั่งก็อยู่บ้านอย่างเดียวมันก็เปลี่ยนไปบ่ได้นะครับเนาะ
ครับอืม ครับครับ
นั่นแล้วนะครับเขาก็เวลาออกบ้านแล้วก็ก็ต้องระมัดระวังตัวนะครับเนาะ
ครับ
พยายามรักษาตัวเก่านะครับออกบ้านก็ใส่หน้ากากนะครับแอลกอฮอล์เจลนะครับเตรียมไว้
ครับติดไม้ติดมือเนาะ
ครับเตรียมไว้เผื่อตั้งอื่นบ่มีนะครับเนาะ
ครับครับ
ก็อย่างไรแล้วนะครับก็ ฮักทุกท่านนะครับเป็นห่วงทุกท่านนะครับอยากจะให้ทุกท่านนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับก็ปราศจากการติดเชื้อโควิด
อืม ครับ
สิบเก้า
อืม
ซึ่งเราฟังสถานการณ์นะครับพี่น้องเราในพื้นที่กทม
ครับ
พี่น้องเราในพื้นที่ปัตตานี
ครับ
สงขลานะครับก็ได้รับผลกระทบจากเชื้อโควิดนี่เป็นอย่างมากนะครับเนาะ
ครับ
ก็เราก็อยากจะส่งใจนะครับส่งแรงใจนะครับคือพี่น้องนะครับได้ อดทนนะครับเนาะ แล้วก็ พยายามนะครับ ทำอามานอิบาดัตขอดุอาก็อัลเลาะห์ตะอาลาเยอะๆนะครับเนาะ
ครับ
มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถที่จะช่วยเรา
ก็ ใช่
อย่างน้อยๆนะช่วยในด้านหัวใจของเราได้เลยนะครับผม
ครับ เรื่องการศาสนาแล้วเป็นหัวใจสำคัญหลักเนาะในการที่มุ่งหมายต่ออัลเลาะห์ตะอาลาแล้วการรักษาเบื้องต้นหรือการดูแลเบื้องต้นก็คงอย่างที่ตัวว่าครับผมว่าอย่างน้อยเขาต้องมีการเตรียมการป้องกันเนาะมีแมสมี
ครับ ครับผม
เจลล้างมือไปนั่นไปนี่เข้าบ้านมาก็เพิ่มความเข้าใจตัวเก่าว่ามีหน้าที่เนี่ยคือต้องไปล้างไม้ล้างมือเอาแมสเอาไปทิ้งไปขว้างเป็นสัดเป็นส่วนเนี่ยครับอันนี้สำคัญเหมือนกัน
ครับผม ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องเรื่องเรื่องที่อยากจะฝากไว้ให้กับท่านผู้ชมนะครับผมได้คิดนะครับได้ตระหนักถึงปัญหานะครับเพราะว่าเวลามันติดเชื้อมานะครับมันไม่ได้
ครับ
มีผลกระทบกับเราคนเดียวนะครับ
ครับ
ครอบครัวคนรอบข้างเพื่อนบ้านสังคมนะครับมันได้รับผลกระทบไปหมดนะครับเนาะ
ใช่ อืม
แล้วก็ต้องระมัดระวังตัวกันในเรื่องนี้คืออย่างมากนะครับ
ครับ
ให้เลิกครับช่วงนี้เป็นช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับผมก็จะได้แล้วนะครับก็
ครับ
เหมือนได้ได้พูดได้คุยแล้วนะครับพี่น้องครับก็ขอเพื่อรัตลานะครับคือพี่น้องนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับมีริสกีที่กว้างขวางนะครับ
ครับ
มีความอดทนต่อ สิ่งที่มากระทบกับหัวใจเรานะครับมันขอดูอากันเยอะๆนะครับเนาะขอต่อรัตลานะครับร้องให้กับรัตลานะครับเพื่อ จะทำให้จิตใจของเรานะครับเลิกวิตกกังวลวิตกจริตนะครับ
ครับ
อันใดควรคิดก็คิดอันใดบ่ควรคิดก็ตัดไปนะครับเนาะเราคิดมันก็อยู่ในใจเรานะครับให้เมื่อ
ครับผม ครับ
มัน จิตใจมันคิดนะครับเราก็คิดอยู่คนเดียวนะครับใครก็ไม่ได้รับผลกระทบแต่ผลกระทบที่ตกหนักที่สุดก็คือหัวใจของเรานะครับ
ครับ
และจะทำให้ร่างกายได้รับผลกระทบกระเทือนนะครับอาจจะ เอ่อเกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับอันใดปลดได้ปลดครับอันใดวางได้วางได้เลยเนาะ
ใช่ครับ
ครับผม
ครับ
ก็คงจะมีเวลาพูดคุยกับพี่น้องได้เพียงแค่นี้นะครับ
ครับผมครับ
ก็ต้องกล่าวคำว่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกา
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์
يا الله يا رحمن يا رحيم يا ملك يا قدوس يا سلام.
ตุฮ์